ครับสบายดีพี่น้องสวัสดี พี่น้อง FC จาก ทำการทำงานสวัสดีครับน้องกลุ่มตามพงโกน้องจึงสวย น้องสารน้องกลุ่มตามซันแนลครับ ครับในอากาศดูทาถ้ำต้นตะโกบพี่น้องเนาะนะครับ น้องกลุ่มตาม นี่โตดีว่าฝันบ่ ขอถาม FC ครับถามมา ไม่ฝัน น้ำข้างเงือกครับผมไม่ฝันนะครับผม รอเอ็ดหามือก่อนเด้อ เดี๋ยวนี้มีตัวดีอยู่มีอยู่ว่าผมไม่ฝัน นะครับผม เขาคูณให้ FC ขอไปสมัครปีหัวใจ นะครับขอพิมพ์มาเลยครับของญาช่องยูทูบเบอร์ น้องกลมตามคงโกน้องสุบรอนะครับดูต้นตะกบน้อง เขาคุณ FC จากประเทศเมืองนอกเมืองงา อยู่ประเทศลาวก็มีเด้อ นะครับคนน้องกลมตามใช้ชีพไว้ เจ็บไว้จากหัวจำเด้อพี่น้องครับชีพของกลมตามไทยไว้อยู่ ไทยไว้ ไกลไปละอันนี้รับน้อง <coughs> สิมือทายถึงทายพี่น้องครับช่องยูทูบเบอร์ ขอบคุณ FC กดแชร์ให้ผม2K 2ไลค์ กดติ๊งลิง กด ทันใจน้ำแน่ครับว่าขอเตือน นะครับผมขอฟังเอาช่องยูทูบเดอร์ ช่องยูทูบ Channel นะครับขอบคุณพี่น้อง กดแชร์ให้ผมนะครับกดแชร์กด subscribe แน่ครับผม ขอโทษด้วยครับได้น้อง ผมมันบ่ชัดนะครับ ขอโทษด้วยซีเด้อ เอาเดี๋ยวมากันนะพี่น้อง เพราะว่า <coughs> เอาอากาศปีนี้มันร้อนแดดคือเก่าครับ ฮ้อนฮ้อนครับฮ้อนไงพี่น้อง ฮ้อนแดดคือเก่าอากาศปีนี้มันฝนตกนะครับ ตอนนี้ขอท้ายถ้ำพี่น้อง เขาไปรู้ว่า น้องตุ่มตามไปไสมาดูบ้าน ขออยู่คนเดียว นะครับพี่น้อง FC จาก ทำงาน ทำการทำงานหาเงินหาคำนะพี่น้องเนาะนะครับดูจากประเทศเมืองนอกแง่ ขอบคุณพี่น้องจากสมนุ่ม น้องโอ้ย น้องกลุ่มตาม ขอโทษเด้อขอโทษเด้อขอโทษ น้องตูมตามนะครับ ขอต้อนรับ ขอเป็นแฟนคลับก็ได้ หรือว่า FC ผมก็ได้เนาะนะครับ รับเป็นหัวใจ หรือว่ารับเป็นหมู่เป็นเพื่อนหน้าเฟซก็ได้นะครับ ขอบคุณพี่น้องกดติดตามสองแค่สามแค่ให้ผมนำเด้อครับ เด้อ FC เด้อ ครับ วันนี้ขอบคุณพี่น้องจากคิดฮอดคิดถึงนะครับ ขอบคุณ FC จากเมืองนอกเมืองไทย ทำงานต่างประเทศนะครับ ขอบคุณพี่น้อง น้องตูมตาม เบื่อบ่ เบื่อบ่ เบื่อถ่ายคลิปบ่ รำคาญบ่ น่าเฮ็ดรำคาญเด้อพี่น้อง ผมได้เสียใจนำนะครับ มือกล้อง สายกล้องเด้นะครับ ด่าพี่น้องซังข้อย ค่าข้อยก็มีค่าพี่น้องครับ <laughs> อันนี้คือลำพี่น้อง <laughs> ครับ ขอบคุณพี่น้องกดแชร์ให้ผมนำเด้อ ขอบคุณให้กดแชร์ 1 ไลค์ 2 แชร์นะครับ โดนใส่ผมแน่ อากาศปีนี้คือฮ้อนแดดครับน้อง แดดจ้างป้างครับ คืนนี้ฝนตกเวลา 4 ทุ่มเป๊ะๆ นะครับ ตกเสร็จก็เซาครับน้อง ตกลิ่งครับ ขอบคุณให้กดไลค์ 1 แชร์ 3 แชร์ ตูมตาม Channel ขอกราบว่าหาสุขให้มาแข็งแรง แห้งๆ ไม่นี่ หาเงินหาคำ หาเงินหาทอง นอนหลับเป็นหมื่น 10,000 เป็นแสน ขอกราบกับก้ม ขอกราบว่า สวัสดีครับ